เรียบร้อยอู้หูมาแล้วครับ อาจจะกินเหยื่อตอนไหนก็ตอนนี้แหละครับ กราบสวัสดีครับพบกับผมบ่าวอาร์ตี้ในช่อง ARTY Channel วันนี้จะพาทุกคนมาทดสอบกันนะครับว่าการหว่านแหกับการตกปลาแล้วก็การใส่ด่างอันไหนมันจะสะดวกสบายกว่ากันแล้วก็อันไหนมันจะได้ปลาเยอะกว่ากันนะครับอุปกรณ์ที่เตรียมมาก็จะมีดางนะครับดางเก่า แล้วก็จะเป็นแหสองอันนะครับ แล้วก็คันเบ็ด อันนี้จะเป็นเบ็ดไม้สองอันนะครับ แล้วก็จะมีเบ็ดเสริม ขึ้นมาก็จะเป็น เบ็ดทำเองนะครับ ตัวนี้จะใช้โยนลงไปทิ้งไว้นะครับแล้วก็จะใช้แค่ เหยื่อ ไส้เดือนเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ไปครับอันแรกก็ไปลงใส่ดางไว้ก่อนนะครับ ไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ก็จะมาทำการ ตกเบ็ดก่อนนะครับ จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งอย่างนะครับ อันแรกเลยก็ ตกเบ็ดไม้ไผ่ก่อน หนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็รอลุ้นกันครับ โอเค หย่อนไปเลย คันที่สองนะครับ จะหย่อนทิ้งไว้ประมาณสองคันเบ็ด โอ้ เหยียบแล้วอะไรล่ะ อ้าว มาแล้วครับหนึ่งตัว โอ้กินเข้าไปเลิกเลยครับตัวนี้ โอเค โอเคครับมากันต่อ ได้อีกแล้วครับได้มาแล้ว <laughs> นี่ครับโอ้ยตัวเท่ากันเลยปลาเข็งเหมือนเดิม เปลี่ยนที่สักหน่อยครับ เอามันตรงนี้แหละ โอเคครับใส่กันต่อ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะครับ กินอยู่นะครับ แต่ยังไม่จมจมแล้วครับเรียบร้อยโอ้โหตัวใหญ่มากครับ ปลาดุกเลยครับ นี่ ดิ้นหนาวหนาว หนาวหนาวภาษาอีสานนะครับหนาวหนาว โอ้โอ้ นี่ครับ ดิ้นไม่หยุดเลยครับตัวนี้ ตัวใหญ่มาก โอ้ ไปครับไปลุยกันต่อ เก็บปลาเรียบร้อย ย่อนกันต่อครับ ชิบที่เดิมนี่แหละ นี่ก็ถือว่ากินอยู่นะครับ เงียบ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  แต่ก็ยังไม่จม ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็ยังไม่จม มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เริ่มจะกินแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมาก วันนี้ก็ ตั้งเขาเหมือนฝนจะตก แต่ก่อนหน้านี้ใส่ด่างอยู่ก็ตกนะครับ ก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ วันนี้อากาศสบายๆ กินอยู่นะครับ เริ่มกินแล้ว แต่ทุ่นยังไม่จมนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังเงียบอยู่นะครับ เหมือนจะกิน แต่ก็ยังเงียบ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับ มาดูกันต่อ ไม่รู้ว่าเหยื่อหมดหรือเปล่านะครับ อ้าว ติดท่อนไม้ ไม่หมด อ่า ไปกันต่อ กินอยู่นะครับ แต่ไม่จม อู้ มาแล้วครับ อืม ปลาดุกเลยครับ เหมือนเดิมเลยท้องแดงเลยครับตัวนี้ ตัวใหญ่เหมือนเดิม อู้ นี่ครับ ไปครับ เอาไปเก็บ โอ้โห ดิ้นแรงมาก นี่ครับ ตัวใหญ่ มีไข่ด้วยแน่นอนครับ ท้องป่องเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเบ็ดออกจากปลากันนะครับ นะครับ แล้วก็มาลุยกันต่อ เมื่อกี้ก็เอาไปเก็บเรียบร้อย หมายเดิมเลยครับ ที่เดิม นี้ก็มีเหมือนจะกินเหยื่อนิดหน่อยครับ จุ๊บจุ๊บ แต่ว่าก็ยังไม่จมนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับ ปล่อยทิ้งเลย นี่ครับ ไม่ต้องทำอะไร อู้ กินแล้วครับ กินแล้ว ไม่จม เราไม่ต้องถือ ตลอดนะครับ เบ็ด จะปล่อยทิ้งไว้เลย ถ้ามันกินแล้วค่อยยกทีเดียวนะครับ ตกเบ็ดถามว่าสนุกไหม สนุกดีครับ ถ้ามีเพื่อนคุยเยอะ แต่ว่า ถ้ามาตกคนเดียวก็เงาเงา เพราะว่ามันต้องนั่งรอ ถามว่าปลาจะกินเหยื่อตอนไหนก็ตอนนี้แหละครับ ได้อีกแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ ปลาช่อนเล็กครับ บ่อนี้ดีมากเลยครับ บ่อเล็กๆ
มันเกาะไม่ดีก็เลยรีบยกเอามั้ง
นี่ครับ ท่อนน้อย ดิ้นหนาวๆเลย โอเคครับ เก็บปลากัน มาครับ มาลุยกันต่อ ก็ทิ้งไว้แล้วนะครับ ก็กินอยู่นะครับ แต่ทุ่นยังไม่จม นี่นี่จมแล้วครับ ได้แล้วครับ โอ้โห เขาเรียกปลาอะไรปลาตองเหรอ นี่ขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะ เก็บกันครับ
บ่อนี้มีทุกปลาเว้ย
นี่ครับ ปลาตอง สวยๆ เก็บปลากัน มาครับ ลุยกันต่ออีกนะครับ ชึบ ที่เดิมเลยครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งเลย ตอนนี้ก็ เวลาเกือบเกือบ จะครึ่งชั่วโมงก็ได้ ปลาดุก สองตัว ปลาช่อนหนึ่งตัว แล้วก็เมื่อกี้ ปลาอะไรนะ หนึ่งตัว รอบนี้ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับ เหมือนกินอยู่แต่ก็น่าจะเป็นปลาเล็ก กินนิดๆครับ ทุ่นก็ขยับ แต่ก็ไม่จม นี่ครับ นี่ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว กินแล้วครับ กินแล้ว โอ้ ดึงไวไปหน่อย <laughs> ไม่ได้ครับ เอาไหม สระนี้นะครับ ตอนแรกก็มีแผนว่า จะมาหว่านปลากัน แต่ว่าเท่าที่ดูก็ ไม้ครับ ต้องหาเวลาเอาไม้ขึ้นก่อน แล้วก็ ข้างๆนี้ครับ นี่ครับ เป็นน้ำนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นน้ำ ขอบๆนี่ก็น้ำทั้งนั้นนะครับ ถ้าจะทำจริงๆก็ งานใหญ่เลยครับ ไหนต้องลอกข้างๆนี้ออกด้วย แล้วก็ ท่อนไม้ อยู่ใต้น้ำอีก ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหน แต่ถ้าใครอยาก ให้มา ลอกสระแล้วก็หว่านแหหาปลาอยู่คลองน้อยนี่นะครับ ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ เสียงปลานะครับ บ่อเล็กๆนะครับ แต่ปลาเยอะมาก เอาละครับ กินแล้วครับ กินแล้ว แต่ก็ยังไม่จม ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นทุ่นหรือเปล่านะครับ ขยับอยู่นะครับ กินแล้วครับ กินแล้ว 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 แต่ไม่จมครับ เอาให้แน่ครับ เอาให้แน่ จมแล้ว เรียบร้อยครับ ตัวเล็กกระติดลิดเลย ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็ก นี่นะครับ ไปครับ เอาไปเก็บกัน เราจะวางเบ็ดไว้สองอันเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ปล่อยสองทุ่นนั้นไว้นะครับ อากาศตอนนี้นะครับ แดดออกแล้วนะครับ เมฆฝนหายไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะร้อนขึ้นมาแล้วนะครับ รอบนี้ก็รอนานนะครับ เหมือน ไม่กินเลยครับ ทั้งสองทุ่น ตอนนี้ก็ผ่านไปสี่นาทีกว่าแล้วนะครับ เงียบสงัดเลยครับ ไม่มีวี่แววว่าจะกินอีกเลย แต่ถามว่าปลาเยอะไหมนู่นนะครับ เยอะครับ แต่ยังไงก็ต้องรอครับ หนึ่งชั่วโมงเราไม่เสียเปล่าแน่นอน ผ่านไปหกนาทีครับ ก็ยังเงียบเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเก็บตรงนี้ แล้วก็จะไป หว่านแหอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ว่า หนึ่งชั่วโมงกับการหว่านแหนี่จะได้ปลาหรือเปล่า ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่า จะได้เยอะได้น้อย ไปครับ ตัดภาพไปที่หว่านแหกันเลย ก็สำหรับต่อไปนะครับ เราจะไปหว่านแหกันนะครับ ว่าตัวนี้ เทียบกันว่าหนึ่งชั่วโมงเราจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ ไป นะครับเรามาจุดไฟทำกับข้าวกันดีกว่าครับ วันนี้จะเป็นกับข้าวอะไรแล้วก็ไปรอดูกันนะครับ วันนี้อากาศนะครับฝน ตกมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ลินๆอยู่ ด้านนู้นก็มีมีเสียงฝนตกมาแรงแล้วนะครับ ไปครับจุดไฟทำกับข้าวกันก่อน ตัวแรกก็ปลาเข็งน้อยนะครับ นะครับเรามาเริ่มเมนูแรกกัน ก็ ธรรมดาธรรมดาก็ทอดปลา สามตัว ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะ แค่นี้ก็พอ โอเคครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ใส่ปลาลงไปเลย ช่วงนี้ก็รอมันสุกหนึ่งด้านก่อนนะครับแล้วค่อยมาพลิกต่อ โอเคปล่อยไว้เลยครับ ไป ครับทุกคนมาดูปลากัน เริ่มจะสุกแล้ว ทำอาหารบ้านๆกิน ตอนนี้เนื้อปลาก็สุกแล้ว แต่ จะเอาให้มันกรอบๆอีกสักหน่อย แล้วค่อยจะเอาออกนะครับ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วตักใส่จานกัน เรียบร้อยครับเมนูปลาทอด อ่าครับมาเริ่มเมนูที่สองกันแกงหน่อไม้ใส่กากหมูนะครับ ลุยกันเลย อันนี้ส่วนผสมจะมี หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ดอง มาครับเรามาเริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยนี่ก็จะใส่พริก ตำกับ กระเทียมมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย ต่อไปนะครับ แคบหมู
แต่หมดแล้ว
ใส่ลงไปหมดเลย ปรุงเครื่องโดยรสดีนะครับ ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำปลา เรียบร้อยครับ เครื่องปรุงครบเรียบร้อย ทีนี้ก็รอแคบหมูสุกแล้วก็รอน้ำเดือด เป็นอันเสร็จนะครับ ไปครับตัดภาพไปที่ตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้ว แคบหมูก็ นุ่มๆกรอบๆแล้ว เอาแค่นี้ก็พอ เทใส่ถ้วยกันเลยครับ โอเค ว้าบ โอ้ เมนูหม้อใหญ่ เรียบร้อย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ อันแรกก็แกงหน่อไม้ อันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ไข่ ตัวต่อไปก็ปลาทอดนะครับ สามตัวน้อยๆ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ ทำมาจากบ้าน เมนูวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ โอเคครับ สำหรับเมนูวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก่อนอื่นก็ จะไปกินข้าวแล้วนะครับ ไปครับทุกคนกินข้าวกันครับ นี่ก็จบภารกิจทั้งสามอย่างนะครับ ทั้งใส่ดางไว้แล้วก็ ตกเบ็ดนะครับ เบ็ดไม้แล้วก็หว่านแหนะครับ ผลผลิตที่ได้นะครับ มาดูกัน ก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูว่าตอนเทแล้วจะได้ปลาเยอะแค่ไหนนะครับ ไปครับ ไปดูกันที่บ้านกันครับ มาครับ เรามาดูปลากันว่าได้เยอะแค่ไหน เราจะเทใส่ หม้อกะละมังนะครับ สำหรับตอนนี้ ฝนตกนะครับ ดีที่มาถึงบ้านก่อนแล้ว โอเค นี่ไปเลยครับ โอ้ นี่ แซบ นี่ครับ ถามว่าหว่านแหได้ไหม ได้ครับได้ตัวเล็กก็ทำกับข้าวกินไปแล้ว ส่วนปลาดุก ปลาดุกปลาดุกสามตัว อันนี้ตกเบ็ดได้นะครับตามในคลิปเลย ไอ้ปลาช่อนตัวเล็กนี้ก็ตกเบ็ดได้เหมือนกัน ส่วน ปลาขาวใหญ่ สองตัวนี้ อันนี้ใส่ดางนะครับ ใส่ดางได้มา อันนี้เศษที่เหลือตัวเล็ก มาจากหว่านแหนะครับ ปลาตองนี่ก็มาจากใส่เบ็ดนะครับตัวนี้ตายไปแล้ว น้องตุยไปแล้ว ไอ้ปลาเข็งเหลือตัวหนึ่งก็มาจากใส่เบ็ดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ARTY Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวตกปลาหรือแนวหว่านแห มีคำแนะนำเพิ่มเติมสามารถแนะนำได้ในผ่านในช่อง description นะครับ สำหรับวันนี้ผม ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย